บ่มีคนหูครับเสื้อไผ่
เอาตีเลย
อืม
ผู้หญิงให้เพิ่นทาย
เออทายเพิ่นนะ เอาคือบ่ทายครู
แดดแห้งแห้ง
เอาเผาทายมันแดด
รีบถ่ายรีบเสร็จ
เออเหงื่อออก ครับ
สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ มาพ้อกันมื้อนี้มีแต่เรื่องยิ้มเรื่องหัวค่ะพี่น้องค่ะ ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง รัตนาพรนะคะ ลูกสาวลาเขาเนี่ยแหละพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยพุ่นนะ แม่บัวเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านก็ต้องเห็นคือกันกับแม่บัวนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นว่าเปิด โทรศัพท์มาตื่นมากะ จะต้องมาเปิดเบิงข่าวเบิงข่าวเนาะพี่น้องค่ะช่วงสายๆของวันนี้ก็ บริษัทโตโยต้าเขาก็จะเอารถเขามาให้พ่อเอกแล้วนะคะเนาะเอามาพ่อเอกก็อุบไว้ด้วยค่ะ อุบเงียบไม่บอกแม่หน่อย ไม่บอกน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่บอกใครเลยนะคะทำเป็นเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์อีหลีค่ะ พี่น้องคะ น้องในวัย 19 ปีเนาะมื้อนี้อีหลากับโพดเนาะต้อนรับสมาชิกใหม่พะนะปังๆเด้อหาเงินหมานๆเด้อจ้าว่าสั่นแม่บัวกะ คิดในใจเนาะทันทีวันนี้วันที่เท่าไหร่คะพี่น้องคะวันนี้วันที่1 ตุลาคมนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเฮงเฮงปังปังๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้มันหมานกันสุผู้สุคนนะคะเนาะ ทั้งประกันใช้ก็บอกว่า ขอให้มือแรงมันหมานเด้อขันมันหมานเขา ทะเบียนรถนี่ มาไล่แสนมืออื่นแน่นอนเลยค่ะ พี่น้องคะกะ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ พี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือแรงบันดาลใจสำหรับหลายๆคน และสำหรับหลายๆคนที่ เฮ็ดให้ก้าวเข้ามาใน วงการหมอลำนะคะ อยู่ในเขา มาลองมาลำน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นไอดอลของเด็กหลายๆคน แล้วก็เป็นเหมือนเป็นพลัง ของพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจของพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็เฮาก็เป็นกำลังใจให้ลูกลูกก็เป็นกำลังใจให้เฮามา มันทำให้เราเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก้าวผ่านความลำบากมา เพิ่นก็ยังผ่านมาได้นอนความมุ่งมั่นค่ะ พี่น้องคะทุกอย่าง อยู่ที่เวลาความมุ่งมั่นและความขยันอดทนนะคะ แล้วก็โชควาสนา อันนี้คือเรื่องที่แข่งกันบ่ได้แต่เรื่องที่พัฒนาได้คือความขยันหมั่นเพียรและก็ความมุมานะในการสร้างตัวสร้างตนนะคะ ถ้าพี่น้องในเบิ้งคลิปเก่าๆ ที่ผ่านมาช่วงอีหลาบ้านใกล้จะแล้วเนาะ แม่บัวเคยนั่งดูคลิปพ่อการชัย เอ็นดูนางมากค่ะ เอ็นดูหลายลูกสาวเคยบอกว่า บ้านแล้วแล้วพ่อการบอกว่าพ่อการมีในช่วงนั้นสิเป็นการแซวกันว่าพ่อการบอกว่าอีหยังกะแล้วแล้วบ้านกะแล้วแล้วร่ำรวยแล้ว อีหลาก็เลยบอกว่า บ่ได้เด้ไม่ยังบ่คันแล้วอีหลาต้องหาเงินซื้อฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน อันนั้นมันเป็นคำพูดที่ บ่ได้เว้าเล่นแล้วบ่ได้เว้าติดตลกแต่นางเข้าใจว่านางสิเว้าว่าเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนาะตกแต่งบ้านจั่งซี้นะนางเว้าว่าฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน อันนี้ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งพูดแล้วฟอร์จูเนอร์เข้าบ้านอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ผ่านมาน่าจะ ปีหนึ่งพอดีนะเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลปีที่แล้ว แล้วก็ก้อนสิขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องค่ะ คลิปพ่อการชัยแม่บัวได้ดู แล้วก็ผ่านมาวันนี้ก็น่าจะเกือบปีที่นางบอกคำนั้น แล้ววันนี้รถ Fortuner ก็เข้าบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะทะเบียนกะเดี๋ยวแม่บัวสิแปะไว้ให้เบิ่งเนาะ ทะเบียนนี้สวยมากค่ะขอให้ถือขอให้ปังขอให้ดังกันสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อแลงนี้สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนของลูกสาวนะคะพ่อพ่อแม่แม่กะได้แสดงความยินดีกับลูกสาวคอมเมนต์รัวๆเลยค่ะในกลุ่มใน คลิปในบ่ว่าที่มีคลิปใดที่มีคลิปที่อีหลามีรูปผู้ใดเอารูปอีหลาไปลงผู้ใดเอารูปอีหลาเข้าไปกะ มีแต่คอมเมนต์ ดีใจดีอกดีใจเราดีใจที่เห็นเด็กคนหนึ่งนะคะที่เฮาติดตามที่เฮาฮัก มีความพยายามแล้วก็อยากให้ลูกๆหลานๆเบิ่งเป็นตัวอย่างนะพี่น้องคะ ทุกคนมีความฝันได้แต่ทุกคนต้องมีความพยายามนี่คือสิ่งที่เราควรจดจำไว้นะคะเพราะว่า ทุกคนน่ะ มีต้นทุนบ่เท่ากันแต่ว่าการที่เราจะทำงานให้ดี ความพัฒนาความที่เฮาขยันหมั่นเพียรเนี่ย มันอยู่ที่ ตัวเองจริงๆค่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนี่น้องอุ๋งอิ๋งกะ บ่ได้สมบูรณ์ 100% แต่ว่าใจเต็มร้อยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ได้มีต้นทุนมากมายนางมีแค่ต้นทุนเสียงแล้วก็พรสวรรค์แล้วก็พรแสวงแล้วก็ความมุ่งมั่นความมุมานะและเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บ่ว่าสิไปงานใดบ่ว่าสิเจอคนที่ เร่ร่อนหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าคนที่ด้อยกว่านางสิเป็นคนให้ค่ะ แล้ว ยิ่งกว่านั้นคือสิ่งที่แม่บัวเห็นคือแม่หน่อยเป็นแม่แบบที่ดี แม่หน่อยนี่สิเป็นคนใจดี ใจดีเว้าม่วน แม่บัวมีโอกาสได้เว้านำแม่หน่อยมื้อที่ไปเจอกันที่กินซ่าเนาะ แล้ว แม่บัวก็ได้ไปอุดหนุนได้ไปทำบุญนำเพิ่นซื้อตั๋วกฐินนำเพิ่นเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปอุดหนุนไอ้ ซื้อไอ้อุดหนุนไอ้ทำบุญเนาะทำบุญนำเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก่อ เพิ่นจะเฮ็ดกฐินวันที่ 30 ตุลาคมนี่นะพี่น้องคะจังใดกะ ขอให้เฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะนี่แม่บัวยังว่า ถ้าเป็นช่วงที่เรามี งานการเคลียร์ได้หรือว่ามีโอกาสที่จะได้กลับไปเราก็จะได้เดินทางไปหาลูกสาวเนาะภาวนาขอให้ทุกอย่าง ขอให้ได้ไปนะคะกะบ่เว้าว่าสิไปหรือบ่สิบ่ไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเพราะว่า เวลาคนเรามันมีช่วงเวลามันมีช่วงที่สิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ การงานด้วยการงานด้วยการทำมาหากินของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคันบ่ได้ไปเฮาก็เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งช่องนั่นช่องนี้เพิ่นไล่ให้เบิ่งถ้าเฮามีโอกาสได้ไปเฮาก็สิได้ไปร่วมบุญอีกที่หนึ่งมีความสุขอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เราจะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานี่พ่อการใช้กับพ่อโจเว้าคำนี้ตลอดเวลานะคะ แล้วอีลากะ สายตรงมาหาพ่อการชัยเลยนะคะ โทรมาหา หยอกเย้ากัน พ่อการก็บอกว่าบ่บอกเลยน้ออุบเลยน้อว่าสั่นแต่ว่าแม่หน่อยก็ได้อธิบายกันไปเนาะบอกว่าพ่อเอกเซอร์ไพรส์ คือไม่ได้บอกใครเลย ไม่บอกแม้กระทั่งน้องอุ๋งอิ๋งไม่บอกทุกคนในบ้านเลย แต่ว่าก็เจ้าหน้าที่ของโตโยต้าก็คุยกันกับพ่อเอกเนาะแล้วเพิ่นก็มาส่งกัน น่ารักแล้วก็เห็นจังซี่เฮาก็มีความสุขพี่น้องคะเห็นอย่างนี้ก็มีความสุขเฮาก็มาลุ้นกันว่าตอนบ่ายแรงๆคำค่อยร้อยแรงของมื้อนี้สิเฮบอนะคะเนาะถ้าตอนบ่ายเฮแล้วก็ไปฮื้อขามตำลาวอีกเทียหนึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะคนละ4 บาท5 บาทเนาะ รู้ ว่ากันไปนะคะเนาะพี่น้องคะขอให้บุญกุศลขอให้ ทุกคนมีโชค มีโชค มีลาภนำอีหล่าเนาะ ขอให้ได้ ขอให้เฮงขอให้ปังสู่ผู้สู่คนนะคะ เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า